ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน map Anime Defender นะครับผม เป็นอัปเดตที่อัปเดตสองเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมก็ จะมาสุ่ม ห้าหมื่น เพชรกับตู้ใหม่นะครับผม ครับ ตู้ใหม่ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เอาละครับผมผมจะสุ่มเลยนะครับผมห้าหมื่นเพชร ถ้าเราได้ mythic นะครับผมเราจะรอตู้หน้านะครับเพราะผมอยากได้ mythic ให้ครบ ครับผม นี่ครับน้ำยงน้ำยาไม่เปิดครับเราไม่มีตังค์ ครับผม เราเปิดชิวๆ นี่ ครับผม ยาวๆ อ่า regen regen ไม่ออกนะ regen ไม่ออก อ่า regen ไม่ออกสามครั้งก็ย้ายที่ครับ สูตรพี่ปอเก้าห้าเก้าแปดแล้วครับผม ย้ายไปวันนี้ หุ้ย mythic มาแล้วครับผม ก็งั้นก็มาเร็วไปหน่อยก็ ตัดไปรอตู้ต่อไปแล้วครับผมเราไปเจอกันใหม่ที่ตู้ต่อไปนะครับ เอาละครับคนดูทุกคนตอนนี้ตู้ก็ได้ทำการรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เป็น mythic ตัวใหม่มาเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยาวๆครับ สี่หมื่นแปดพัน เพชรนี้ให้เธอคนเดียวนะครับผม ยาวๆครับ ฮัลโหล ฮัลโหลเกม ฮัลโหลเกม เกมดี วันนี้เกมรับผมครับคนดูทุกคน อ่า อันนี้ยังออกอยู่ยังออกอยู่ปุ๊บ อ่า regen ไม่ออกอย่าที่ครับ อย่าที่ครับผม จะได้โกโจหรือเปล่า secret ตัวใหม่นะครับ อยากได้อยากได้อยู่ อยากได้ secret ตัวแรกอะครับเป็นโกโจได้ไหมล่ะเกม สามรอบมาถ้าสามรอบ regen ไม่ออกก็คือเปลี่ยนที่นะครับผม อ่า ถ้ารอบนี้ regen ออก น้อยกว่าสองตัวคือโอเคครับย้ายที่ครับอันนี้ตัวการันตี นะครับผม ย้ายไปตรง นี่ครับหน้าโหมดใหม่เลย Tower นะครับผม ไป สูตรพี่ปอ เกลือมาครับเลยอ่าที่เจ็ดไม่ออกนะครับผมก็เตรียมย้ายที่เลยใครก็ไม่ออก อ่าครับผมย้ายที่ครับ ถ้าจะต่อไปย้ายไปเลยครับผม กดกดผิดลงมา ระวังเดินไปถูกได้ด้วย ก่อนไปไปเลทตรงนี้ก่อนนะครับดีดีจะก่อนนะครับผม ก็ยาวๆอันนี้ก็การตีไม่นะครับ สองรอบนะครับ ฮัลโหลเราจะได้มิติไปก็คือเกลือเลย ต่อไปได้ไปเลยครับ ปุ๊บ โหยังเกลือ โหดีเจไม่เร็วมาเลยอะแค่ดีเจอะ ไม่การตีไม่นานครับระวัง อ่าต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ลบ ลบไปแล้วผม เอาว้าไปไหนที่ฟังว่า ปุ๊บ ตอนนี้เราตั้งลบดีเจ อ่านี่จะนอนครับเราอยู่นี้ต่อไปเรา เมื่อเพชรผ่านไปครับ ขอตีเป็ดได้ไหมล่ะอยากได้อยากได้โกโจอะ แล้วครับ โอเคครับไม่ไม่ได้นะครับผม มาไปตรงวีโรเต่า ครับผม ปุ๊บโอ้โห ก็แต่แล้วก็โดนนี่กันตีครับนะครับ รอบนึงเฮ้ยเจนออกอยู่ได้ครับอยู่ต่อได้ตรงนี้ครับ สีเขียวไม่ออกที่ใช้ที่ออกก็ดีนะครับผม จะดีมากๆเลยถ้าออกนะ โอเคอันนี้คือครับย้ายอีก ย้ายไป นี่ครับ กี่แยกไม่รู้แต่ที่รู้นี่ตรงทางอะไร เขาว่าจะปลอดภัยครับปลอดภัยกับเขา ฮัลโหลเกมจะสามหมื่นห้าพันแล้ว ขอที่เขียนได้ไหมล่ะ อันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้อีกสามรอบนะครับถ้ารีเจนมาก็คือเปลี่ยนที่ อ่าที่เจนมาครับอยู่ต่อได้ครับตรงนี้ค่อนข้างตรงนี้เลยตรงนี้ อ่ะตรงนี้รวมหมดครับ ย้ายไปใน story ดีกว่า นะครับผม ไปไปที่ตรงนี้กันดีนะเลยจบเลย หนึ่งรอบรอบที่สองมารีเจนออกครับอยู่ตรงนี้ต่อได้ อ่ารีเจนออกอันนี้คือตัวต่อไปนี่คือที่เก็บออกมาแล้ว ที่เก็บ โอ้โห อยู่นี้ได้ยังการันตีครับการันตีอะไรเนี่ยการันตี เค็มๆแล้วเพื่อนดูคราวนี้การันตีนะครับ เฮ้ย สีแดงปะ หรือสีรุ้ง โอ้สีรุ้งโอ้โหไม่ใช่นี่ด้วย เอาละครับย้ายได้เวลาย้ายย้ายไป challenge อ่ะ challenge แล้วกันผมขอได้ไหมอ่ะตัวเงาเนี่ยเงาเงาอ่ะได้ปะ ได้ปะเกมอ่ะดีเจนออกครับผม ยาวอยู่ตรงนี้ได้ยาว อ่ะดีเจนออกนะครับอยู่ตรงนี้ต่อได้ ครับผม อ่ะตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ที่ต้องตรงนี้แหละผมว่าที่ต้องตรงนี้แหละ โอ้ไม่น่าพูดเลย โอ้ยังเจอเลยทีนี้มาเจอละ อ่ะอันนี้หมดไปครึ่งนึงแล้วครับเหลือสองหมื่นสี่ละต่อไปไปตรงหน้าร้านค้าเลยดีกว่าครับผมหน้าร้านค้าเลยครับแต่ตรงนี้ไม่ได้โอเคโอเคอยู่ตรงนี้โอเค ปุ๊บ อย่างเข้มๆนะครับพี่น้อง อันนี้ตีครับไม่ครับ แล้วนะครับถ้าที่เซ็ตก็คือโอเคย้ายไปในร้านค้าเลยครับผม เดี๋ยวสองหมื่นสองพันเพชรแล้วนะครับผม ไม่มีแล้วว่าที่เก็บจะออกเลยผมว่าไม่ได้เลยที่เลย ปุ๊บปุ๊บ ได้มาดีใจมากครับผม secret ตัวแรกที่ผมได้ โอ้โห โคตรเดือด ตรงนี้อีกสักยี่สิบโลแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราย้ายที่ อ่ะย้ายลงที่วิดีโอ ครับผมมีลงใส่ นี่ครับที่วิดีโอใส่ไป เออยังเดือ โอ้ยยังจบ โอ้โห คือได้อูมาเลเฟียมาแล้วอะก็คือขอ secret ได้ไหมอะก็แทนหลังนี่นะติดกันเลย ปุ๊บเผื่อแสงแดงๆจะออก นะครับผม ถ้าแสงแดงๆออกจะดีมากโอ้โหนี่ไงแสงสีม่วง ฮัลโหลยังเดือ อีกรอบครับ โอเคเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเราว้าไปข้างใน challenge ดีกว่าใกล้ๆ challenge นะครับผม ปุ๊บ challenge เราไปที่สุดตรงไหนเราจะลงดีเดี๋ยวที่ลงพันได้แล้วครับผม แสงแดงๆอ่ะขอได้ไหมอ่ะ ขอได้ไหมล่ะ อย่าว่าแสงแดงครับแสงลุ้มเด่นแค่ไม่มีเลย อ่ะที่ทองมาครับอยู่ก็ได้ครับ ฮัลโหลดีเจนใช้นี่ยังไม่ออกเลยจะได้ที่เจนยังไงก่อน อ่ะอันนี้ออกครับอยู่ได้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือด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 ยาว ตอนนี้ตรงนี้ยาวไปหน่อย โอ้เริ่มเจอแล้วอีกรอบนะ โอ้โห ขอ secret ได้ไหมเกม เรามาอยู่ข้างในหมดแล้วอยู่ข้างล่างแล้วนะ ผมเชื่อว่าตรงชาลีนี่ยังมีดวงอยู่ ปุ๊บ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  สีทองมาครับการตีความไม่แน่ใจแต่ที่รู้ขออยู่ตอนที่เกียจเลยนะมือเพชรสุดท้ายครับ หนึ่งมือเพชรสุดท้ายขอ secret ได้ไหม โห โหพอเลยตรงนี้พอเลย ทองยังไม่ออก เราอยากอยู่ตรง index นะครับผม ขอแบบตัวแดงๆเข้ามาใน index อะอยากได้อะขอได้ไหมอ่ะ อ่านี่การันตี mythic นะครับผม หุ้ยสีแดง ใช่ป่าวะไม่ใช่หรอก ตาฝาด โอ้โหใช่นี่ไม่ใช่นี่ฮัลโหล ยังไม่ใช่นี่เลยฮัลโหลเกม ผมว่าน้ำยามันมีผลจริงๆแหละถ้าครั้งหน้าผมมาสุ่มใหม่ผมน่าจะใช้น้ำยาแล้วล่ะน่าจะซื้อน้ำยา แต่จะมีครั้งหน้าหรือเปล่าไม่มีงบ นะครับผม ไปอีกรอบนึง โอ้โห กระเป๋าเต็ม ไป อีกหกพันเพชรเราไม่ย้ายไหนละยืนชมเป็นชื่อไว้แหละไม่ได้หรอก secret อะ คือกับเกมก็เกลือเกิน secret ไม่เคยได้ mythic นี่คือการันตี ก็คือไม่ได้อะไรเลย ขนาด legend shiny ยังไม่ออก จะหวังอะไร secret เนาะเกม เอ้ยเหนื่อยใจ โอ้โหฮัลโหล โหฮัลโหลเกม สามพันเมตรสุดท้ายครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหไตฮัลโหล เค็มเกิน คือเกลือจัด แรกๆเริ่มดี หลังๆเริ่มพัง หนึ่งพันเพชรสุดท้ายเอาไป ให้มันจบจบไป โอ้โห โอ้ หมด เรียบร้อยเลย เนี่ยครับก็ผลประกอบการของเรานะครับผม นี่ ก็ได้นี่มาสามตัว แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง secret ไม่ได้ shiny ยังไม่ออกเลย shiny legendary ก็ไม่ได้นะครับผม เกมแบบ เยอะมาก ก็ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม